มาจ้าทุกคน ไก่สิพาเก็บคะน้าไปไปผัดพี่น้องผัดใส่หมูกรอบ คะน้างามๆ เดี๋ยวจะพา ผัดคะน้าคิดจะกินผัดคะน้าหมูกรอบแม่พี่น้องเมื่อไหร่เห็นคะน้างามๆตัดไปให้ หมูให้หยังเราเหลือตั้งหลาย <laughs> กินก่อน <laughs> พี่น้อง <laughs> เออ ผัก งามประร่ำประเรือ ดอน ไก่สิตัดก่อนไก่บ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้องเดี๋ยวไก่ตัดก่อนจ้ะ นี่ตัดเสร็จแล้วจ้า ผัดปานนี้แล้วพี่น้อง <laughs> ปลูกเอง ผัดหลายปานนี้แล้ว คะน้างามๆพี่น้อง ผัดใส่หมูกรอบ มาจ้าเดี๋ยวไก่กสิพามา ปอกนะจ๊ะปอกอันคะน้าของเรา จักน้อยนะจ๊ะ อ่อนๆ ปอกแล้วไก่กะเสีย ล้างแช่น้ำไว้พี่น้องแล้วไก่กะสิผัดเนาะเดี๋ยวไก่มา เดี๋ยวปอกแล้วก็เนาะเดี๋ยวก็สิได้เดี๋ยวสิใช้เวลาโดนจ้ะ ทอดไข่ดาวพี่น้องกินกับผัดคะน้า มาจ้าทุกคนมากินผัดคะน้าน้ำไก่พี่น้อง คะน้าหมูกรอบหมูกรอบเนี่ยไก่สิใส่หมูไอ้ไอ้นี่เอาจ้ะหมู หมูไอ้ หมูกรอบถุงพี่น้อง เพราะว่าบ่มีหมูกรอบที่เฮ็ดเอาเองเนาะ ใส่หมูกรอบอันแบบถุงเอา ในนี้ก็จะมี พริกกระเทียมน้ำมันหอยเต้าเจี้ยวเนาะจ้ะผงปรุงรสแล้วก็ ผงนัวน้ำตาลนะจ๊ะ กระทะ <laughs> กระทะหน่อย <laughs> โอ้จะแค่เอากระทะใหญ่ออกมาพี่น้อง แต่ว่าผัดเดี๋ยวเขาก็ยุบ ผัดเตาไฟอันนี่บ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 ่ค่อยสาใจคือเตาแก๊สแหมพี่น้องเตาแก๊สกระทะใหญ่ๆเทบึ้มหล่นเนาะ อันนี้มันแบบแบบบ่จวดเห็นไหม เป็นเตาไฟฟ้า กินง่ายๆวันนี้ ผักในสวนเขาปลูกผักเขาก็ต้องกินผักเนาะพี่น้อง <laughs> บัดยามหน้าหนาวเว้ยให้หาแล้วพี่น้องไอ้ผักอะ ผักให้ผัดให้ยุบๆจักหน่อยคะน้าในสวนจากคะน้าปลอดสารพิษ สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องมามามาพี่น้องมาผัดเสร็จแล้ว หิวข้าวหิวข้าวซอสิตั้งเวทีแล้ว <laughs> หมูไก่หมูไก่เสากรอบแล้วพี่น้องพุ่นนะ อันตั้งแล้วแล้วแล้วว่าอั่นไปถืกแล้วแล้วเราปีนท้องมาพี่น้อง นี่มามาจ้ามามาแซ่บๆนำกัน <laughs> มีไข่ดาวพร้อม โอ้ยชิมคะน้าก่อนคะน้าเจ้าของเองไข่ดาวสามฟองพุ่นเด้อน่ะ ผักไก่ก็เลยสลบแล้ว อืม ผักก็เซากรอบพี่น้อง ไข่ดาว พอสิตั้งเวทีแล้ว อืมแซ่บแท้ ผักกรอบดีขนาดแต่ว่ามัน ผักเราก็เลยอยากนั่นแล้วจ้ะเพราะว่า อืม <laughs> คะน้า จากสวน อืม ได้ <laughs> หมูกรอบ หมูกรอบก็ใส่แบบถุงเอาพี่น้องซื้อมากินกับไอ้ ส้มตำมันล่ะ มาผัดเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเอาเอง กับ คือกันเลยพี่น้อง ตัดผักไปให้หมู่สองรอบแล้ว เจ้าของก็เลยผัด <laughs> อืม แซ่บอีหลี มื้อนี้กินง่ายๆ ผักในสวน อืม ที่เก็บไปให้ไอ้หมู่งวดที่แล้วน่ะเพิ่นเอาไปลงเฟซ <laughs> หมู่คนอื่นถามกันว่าซั่นพี่น้อง ผัก พออยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตแพง คะน้ามาจากเมืองไทย สามสี่ต้นน้อยๆ เจ็ดสิบแปดสิบโครนพี่น้อง เพิ่นเลยโทรมาซื้อไก่บ่ขายดอกไก่เอาไปให้ซื่อๆพี่น้องแบ่งกันกิน นี่ไก่เก็บมาหลายๆนี่ผัดได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เมื่อกี้ลูกมาว่าสิผัดให้ลูกกินลูกว่าบ่อยากว่าว่าสิล่อให้ลูกกินผักซอย <laughs> ลูก ลูกชายไก่มา ว่าสิไปเก็บไอ้กวางตุ้งอะ กวางตุ้งดอกแหมพี่น้องมาแกงส้ม แกงอ่อมใส่เนื้อเพิ่นว่าลูกมาแล้วว่า อยากกินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น <laughs> โอ๊ย ว่าสิล่อให้ ลูกกินผักซอย <laughs> เดี๋ยวนี้มาดูลูกไก่อาทิตย์ละเที่ยมาทุกอาทิตย์แหละพี่น้องหยุดจันทร์อังคาร นั่งรถไฟมา เราก็ขยันมาเด้อค่ารถไฟบ่แม่นถูกๆเด้อพี่น้อง แต่ละพันกว่าโครนพู้นเดะ <laughs> โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ารถไฟอยู่นี่บ่บ่บ่แต่ละมื้อบ่คือกันเด้อจ้ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ ขาเดียวน่ะห้าร้อยห้าสิบโครน แต่วันธรรมดาสามร้อยแปดสิบ ไก่ก็แปลกว่าเออมัน แต่ละมื้อมันต่างกันหม้องใดซั้นเดะ <laughs> อืม จองออนไลน์ เพิ่นกำลังจองครูสอบใบขับขี่อยู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสอบไอ้นั่นแล้ว สอบข้อเขียนผ่านแล้ว เหลือแต่สอบขับ เมื่อกี้เราเทิงเฮ็ดงานเทิงเรียนเราบ่มีเวลาบัดนี้ครูก็บ่ว่าง ครูครูนัดเอ่อเดือนสิงหาครูครูอยู่เนี่ยครูอยู่ในเมืองเก่าที่ที่ลูกชายไกอยู่เนี่ย ครูเดือนสิงหาจั่งว่างครูสอนขับ บัดนี้ก็ช่วงเมื่อกี้นี่น้องแม็กก็เรียนหนักทั้งเรียนทั้งเฮ็ดงาน บัดนี้เพิ่นย้ายงานไปหม้องใหม่พี่น้องเพิ่นก็เลย อั่น ไปหาครูอยู่หม้องเพิ่นไปเฮ็ดงานหม้องใหม่ อยู่นี่ สอบใบขับขี่อ่าครู อั่น ไอ้เรียนนี่เรียน อั่นใบขับขี่น่ะพี่น้องเป็นชั่วโมงเด้อจ้ะ มื้อละสองชั่วโมง แพงแพงเด้อชั่วโมงอยู่เนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ ตั้งแต่สมัยไก่เนาะชั่วโมงละเจ็ดร้อยห้าสิบเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าสิเก้าร้อยกว่าหรือเท่าใดนี่ล่ะเดี๋ยวรอฟังเบิ่งน้องแม็กก่อน แพงพี่น้องสอบใบขับขี่อยู่เนี่ยอยู่ต่างประเทศเนี่ยบ่มีการซื้อเอา <laughs> เป็นหยังใบขับขี่อินเตอร์นี่จั่งจั่งนั้นพี่น้องเพราะว่าสอบฝีมือล้วนล้วน ถ้าเก่งเร็วก็หมดน้อย ถ้าเก่งช้าก็หมดหลายหมื่น บางคนนี่สอบสามเที่ยสี่เที่ยพู้นเดะพี่น้องบ่ผ่าน แต่สอบไอ้ข้อเขียนน้องแม็กสอบผ่านแล้ว แนวเขาอ่านหนังสือออกเนาะพี่น้อง <laughs> วัยรุ่น โดยเฉพาะประเทศหนาวใบขับขี่สอบยากเพราะว่า มันสิมีไอ้อย่างอื่นก็สิกฎคือกันล่ะพี่น้อง แต่ว่าประเทศนอร์เวย์มันสิมีไอ้ glatt glattkjøring หั้นแหมไอ้ไอ้ขับสำหรับขับบนอ่าถนนน้ำแข็งอะน่ะ นี่แหละคือสำคัญ ครูสิพาแล้วบัดนี้สอบใบขับขี่อยู่เนี่ยใช้เวลาโดนเดะจ้ะเพราะว่าหยัง ถ้าไปเรียนช่วงหน้าเนี่ย อ่า มันสิบ่มีหิมะแม่นบ่ แล้วบัดนี้ครูก็ต้องไอ้ glattkjøring เนี่ยสำหรับไอ้ถนนเอ่อน้ำแข็งเนี่ย นี่คือสำคัญเลยอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าถนนมันสิมื่นมากเลย แบบถ้าเอารถบ่อยู่นี่คือสไลด์ปื๊ดเลยเนี่ยไก่เคยสไลด์ข้ามถนนไปแล้วเด้อถ้ามันมีรถใหญ่มาเนี่ย โอ้ <laughs> เรียบร้อยแต่พุ่นแล้วบ่ได้มานั่งเว้าวาบๆอยู่นี่เด้พี่น้อง อ่า ต้องต้องแบบรอโดนอะรอจนว่า ไอ้มีน้ำแข็งพุ่นเด้จ้ะรอจนว่าถนนมีน้ำแข็งหน้าหิมะพุ่นเด้จั่งได้สอบ ตัวนี้ สอบใบขับขี่อยู่เนี่ย สอบโดนหลายเดือนเป็นปีพู้นล่ะ <laughs> เออ เมื่อมื้อละสองชั่วโมง ครู แล้วบัดนี้มื้อละสองชั่วโมงบางเที่ยน่ะครูก็ครูถ้าถ้ามีลูกค้าหลายจั่งซี้น่ะ บางเที่ยก็มีเวลาให้เราแค่อาทิตย์ละเที่ยหรืออาทิตย์ละสองเที่ยเด้อพี่น้อง อืม แล้วบัดนี้มันต้องเอ่อ passer กับไอ้ เอ่อเวลาที่ลูกเราเฮ็ดงานพร้อมเนาะ อย่างน้องแม็กก็สิได้สอบอาทิตย์ละสองเที่ยก็คือมื้อวันหยุดเลามื้อวันจันทร์กับวันอังคารมื้อวันหยุดเลาก็อาทิตย์ละสองเที่ย อืม สอบขับ แม่นสอบขับดอกเรียนขับ ถ้าครูว่ามั่นใจแล้วครูก็สิจอง ขนส่งให้บัดนี้สอบขับ สอบขับนี่สอบขับ อีหลีอีหลอมีขนส่งขับนำก้นพู้นเดะพี่น้อง ได้ได้ยากแต่ว่าคือว่าล่ะวัยรุ่นเขาเก่ง เขาก็คราวเดียว เพราะอยู่นี่ซื้อไม่ได้ใบขับขี่อินเตอร์นี่ไปคือทั่วโลกอะ เอ้า ใบขับขี่ต่างประเทศ ซื้อเอาบ่ได้ <laughs> อือแซ่บ ช่วงนี้ก็จะกินผักดูพี่น้อง ดีท็อกซ์ลำไส้ <laughs> โอ้ยยามหน้าหนาวโหยหาพี่น้องเอ้ย ไปจอบเอาอยู่อั่นร้านเอเชีย เพราะว่าร้านเอเชียในเมืองที่ไก่ไปทุกมื้อน่ะ พี่น้องมันมันเป็นร้านเอเชียน้อย บางเที่ยก็ ถ้าเขาขายบ่ดีจั่งซี้อาสองอาทิตย์เขาจั่งสั่งของมาเทื่อหนึ่งเดะ บ่ได้มาอาทิตย์ทุกทุกอาทิตย์คืออั่นในเมืองใหญ่ที่แม่อยู่ นั่นสิมาทุกวันอังคารไกล ถ้าสิซื้อมาไว้ยามไปจั่งซี้ซื้อมาไว้ก็โอ๊ยกินบ่ทันก็เสียก็ทิ้ง หน้านี้ หน้านี้ต้องกินหลายหลาย ถ้าฮอดหน้าหนาวก็สิได้เบื่อ สิได้บ่คิดฮอดผัก <laughs> เราปลูก เราเห็นเราก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นวิถีคนที่อยู่ประเทศหนาวแหมพี่น้องมันเหมือนแบบ ปีหนึ่งที่เรานั่งรอคอย อ่า อ่า โอกาสนี้มาโดนน่ะเป็นหยังฝรั่งเขาจั่งแบบ พอเวลาหน้าร้อนเขาไปนั่งอาบแดดตากแดดน่ะพี่น้องมันแบบเหมือนเขาเห็นสวรรค์เลยเดะเขาเห็นแดดเนี่ย <laughs> เขาไปเอาวิตามิน เห็นบ่ฝรั่งน่ะบางเขานี่เขาเขาสิย้านแบบว่า เอ่อ เป็นพวกไอ้อิหยังเกาะไอ้ตกกาเป็นมะเร็งผิวหนังเป็นหยังซี้เพราะว่าเขาสิแบบ อ่า อยู่ประเทศหนาวเนาะ อันนี้ขนาดเข้าหน้าร้อนนี่ เดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็นั่นเดะพี่น้องบ่แม่นว่าสิมาแดดให้ทุกมื้อมื้อใดแดดนี่โอ๊ยตาอ๊อดนี่เดี๋ยวนี้ดำปี๋ปี๋แล้ว ไปนั่งอาบแดด อืมร้อนกะด้อจนว่าเหลี่ยม <laughs> มัก เอาวิตามิน เอ่อ บางคนเอ่อ อยู่โซนที่หนาวบ่ค่อยมีแดดเขาก็สิกินยาเอาพี่น้อง เขาสิกินวิตามินดีเอาสำหรับไอ้บ่ค่อยเจอแดดนะเขาสิกินยา แต่นี่ก็พอมีให้ไปนั่งอาบอยู่พี่น้อง ปีหนึ่งคือจั่งไก่เนี่ย ปีหนึ่งอยู่มานั่งรอปลูกผักแล้วบัดนี้เวลาเราได้มาปลูกแล้วเราเห็นแล้วเรามีความสุขแหม <laughs> เออ ได้เห็นอิหยังเขียวเขียวงามงามได้เห็นแบบ เออ ต้นไม้ธรรมชาติอิหยังซี้เห็นน้องกวางลงมาจั่งซี้น่ะพี่น้องมันมันมีความสุขเป็นหยังช่วงเนี่ยไก่จั่งลงผัก อ่า บ่อยแล้วก็ลงไอ้ธรรมชาติลงไปนั่นไปนี่บ่อยไปเก็บเห็ด เอ่อ จักหน่อยก็สิไปเก็บเห็ดเดะจ้ะเป็นหยังจั่งลงที่ว่าไปหาเก็บหอยไปนั่นไปนี่บ่อยเพราะว่าหยังอีกหน่อยน่ะไก่ก็สินั่งอยู่ในบ้านถ่ายแต่หิมะให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย หน้านี้น่ะ บ่นะเฮ็ด มันบ่เป็นเรื่องแปลกดอกที่เราปลูกผักอยู่เมืองไทยหรือหยังน่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่เนี่ยมันเป็นแบบอิหยังที่วิเศษมากมากน่ะ ที่แบบ ปีหนึ่งเราได้เฮ็ดเทื่อหนึ่งมันเป็นสิ่งที่เรารอคอยน่ะแหมพี่น้อง ผู้ใดบ่มาสัมผัสชีวิตต่างประเทศบ่รู้ดอก แต่ว่าอยู่ก็ชินเดะพี่น้อง ยามไปเมืองไทยก็คิดฮอดแหม ไปเมืองไทยเนี่ยก็ไปได้บ่โดนเดะ คิดฮอดบ้าน <laughs> เพราะว่าเราอยู่นี่มันชิน ครอบครัวเราก็อยู่นี่นำเนาะ ยามไปเมืองไทยก็คิดว่าไปเที่ยวซื่อซื่อจั่งซี้ พาลูกไปเที่ยว ไปเมืองไทยยามร้อนก็บ่อยากไปไสพี่น้อง นั่งแต่อยู่ในห้องแอร์คือกัน <laughs> ช่วงนี้ก็สิลงผักลงหยังบ่อย เพราะว่าความสุขของเราเนาะพี่น้องเนาะ โดนโดนนั่น โดนโดน เอ่อ ปีหนึ่งได้ปลูกเทื่อหนึ่งซั้นน่ะ มื้อใดบ่ลมก่อนพี่น้องนี่ลมแรงแรง เห็นบ่ไก่ไปปลูกผักน่ะ เอ้อ ไก่ไปเก็บผักน่ะ เสียงลมวือวือ ถ้าบ้านไก่ลมขนาดนี้ ลมทะเลแฮ่งคักกว่านี้พี่น้อง อ่า มันยังไปตกปลาบ่ทันได้ ถ้าลมแรงปลาก็บ่เข้า ลมแรง ถ้ายามปลาเข้าพี่น้องเอ้ย ถ้า ถ้าปลาซาบะเข้าท่าใดนี่ ดึกลงไปนี่เอาขึ้นมาเป็นสิบเป็นเบ็ดพวงแหมพี่น้อง ปีนั้นจนได้เฮ็ดปลาเค็ม เท่าปานนี้ล่ะกินบ่ทันได้หมดอยู่ โอ้ แซ่บ <laughs> กินไปเว้าไป อืม คลิปหน้าค่ะพี่น้อง พามากินผัก จักสิกินหยังแต่ละมื้อ นี่กินเที่ยงแล้วเนี่ยจ้ะ มื้อแลงอะบ่แล้วตำบักหุ่งหรอก <laughs> เดี๋ยวก็กินต่อพี่น้องเอาน้ำก่อน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แกในเด้อจ้ะช่องแนะนำของช่องแม่ไก่พาแซ่บจ้ะบ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ